สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลากันค่ะคลิปนี้ก็มาดูการทำแคบหมูค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันนะคะคมพันก็นำ หมูสามชั้นมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะล้างน้ำล้างน้ำเกลือให้สะอาด ล้างน้ำส้มสายชูนะคะสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็แล่ในส่วนที่เป็นหนังติดมันมาทำแคบหมูส่วนที่เป็นเนื้อ ก็นำไปทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะค่ะสำหรับสูตรการทำแคบหมูนะคะหนังหมูติดมัน1กิโลกรัมคมพันใส่น้ำดื่มสะอาด700มิลลิลิตรนะคะใส่น้ำส้มสายชู100มิลลิลิตรแล้วก็ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการต้มนะคะนี่ค่ะ คมพันกำลังต้มนะคะ กำลังต้ม วันนี้คมพันทำ ค่อนข้างที่จะ ทำ ช่วงประมาณ บ่าย 2 โมงค่ะ คมพันทำประมาณช่วงบ่าย 2 โมงค่ะเพราะว่า บ่าย 3 โมงครึ่ง บ่าย 3 โมงครึ่งครูพันจะ เตรียมจะเข้ารับการประชุม ของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะวันนี้ครูพันติดราชการค่ะ เข้าประชุม ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษาประจำโมดูลที่5นะคะ การใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารแล้วก็เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะ เพราะนั้นในเรื่องของกิจกรรมครูพันธ์ก็จะเลื่อนขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งออกกำลังกายครูพันธ์วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิ่งออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำแคบหมู ทำแคบหมูเสร็จก็ เตรียมอาบน้ำอาบท่านะเตรียมที่จะ เข้าร่วมประชุมกับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภาค่ะ ครูพันธ์มีเวลาประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงค่ะ ต้องทำกิจกรรม แคบหมูให้เสร็จก่อน ที่จะเข้าร่วมประชุมนะคะ ตามเวลาที่ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภากำหนด ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้า มาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ส่วนคุณสำริดตุลาการช่วงนี้ก็ไปรับคุณพ่อ ที่โรงพยาบาลค่ะคุณพันธ์ก็ ทำกับข้าวเที่ยงให้คุณแม่นะคะแล้วก็ ดูแลคุณแม่อยู่ที่บ้านนะคะ เดี๋ยวคุณพันธ์จะต้ม ให้น้ำแห้งก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับ FC ดูนะคะให้น้ำแห้งก่อนค่ะ กุมพันใส่หนังหมูติดมัน1กิโลกรัมนะคะใส่น้ำดื่มสะอาด700มิลลิลิตร ใส่น้ำส้มสายชู100มิลลิลิตรนะคะแล้วก็ใส่เกลือ1ช้อนชาค่ะ น้ำก็จะพอดีนะคะถ้าเราใส่น้ำน้อยเกินไปแคบหมูเราจะแข็ง นะเราต้องใส่น้ำตามอัตราส่วนที่ครูพันธ์ได้นำเรียนให้กับ FC ได้ทราบนะคะเพราะว่า ครูพันธ์ได้ทดลอง จนได้เป็นนวัตกรรมเป็น Best Practice ในเรื่องของการทำแคบหมูนะคะ ก็จะได้แคบหมูที่มีสีสวยกรอบ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ วันนี้ก็ภาคเช้าไปส่งคุณพ่อ ที่โรงพยาบาล ไปแต่เช้าค่ะ ตอนนี้คุณสำลิดกำลังไปรับอยู่ค่ะ คุณสำลิดไปรับคุณพ่ออยู่ นี่ค่ะต้ม น้ำ ไฟแรงๆได้เลยค่ะ ต้มใช้ไฟแรงค่ะ ชิ้นจะใหญ่ น่าจะเป็นฝีมือครูพันธ์นะคะถ้าชิ้นใหญ่ๆไปนะคะใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่านี่ค่ะ ฝีมือครูพันธ์ สูตรครูพันธ์ปักไว้ใต้คลิปนะคะปักไว้ใต้คลิปสูตรการทำแคบหมู ไปท่านสามารถดูได้ที่ใต้คลิปนะคะแล้วก็ วิธีการก็ ทำเหมือนที่ครูพันธ์ทำให้ดูนะคะ ต้มจนนี่ค่ะ หมูสุกแล้วก็ น้ำแห้งพอน้ำแห้งก็น้ำมันก็จะออกมา น้ำมันออกมาก็ ต้มไม่นานนะคะประมาณ11-12 นาทีประมาณนี้ค่ะ แต่เราต้องใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรง ช่วงที่เราเคี่ยวนี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำก็จะงวดเข้ามางวดเข้ามาแล้ว ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศทุ่มเทเสียสละ สอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถนะคะนักเรียนก็จะ อ่านออกเขียนได้นะคะ 100% เด็กอ่านไม่ออกอย่าไปโทษนักเรียนนะคะให้มาดูที่ตัวครูว่า แผนการจัดการเรียนรู้เรา เน้น Active Learning ไหมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญไหม นะเราก็มาดู ตรวจสอบดูขั้นตอนการสอนของเรา นะคะ ต้องมีกิจกรรมกลุ่มให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มนะคะให้นักเรียนได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมปฏิบัติ สำหรับการสอนภาษาไทยนะครูพันธ์ใช้รูปแบบการสอน โดยใช้สมองเป็นฐานนะคะ5ขั้นตอน Brain Based Learning การสอนโดยใช้สมองเป็นฐานนะคะ ขั้นแรกก็จะเป็นขั้น warm up warm up ก็คือขั้นอุ่นเครื่องนะคะอุ่นเครื่องแล้วก็จะร้องเพลง ส่วนใหญ่ครูพันธ์จะ ร้องเพลงครูพันธ์นะที่แต่งขึ้นมาประพันธ์ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเพลงสระเพลงคำควบกล้ำอักษรนำ นะคะก็จะเป็นขั้นนำขั้น warm up ขั้นอุ่นเครื่อง คือขั้นนี้กระตุ้นให้นักเรียน มีความพร้อมที่จะเกิดการเรียนรู้ให้เขามีความสุขก่อน เมื่อเขามีความสุขแล้วเขาก็อยากจะเรียนนะคะ ขั้นที่สองขั้น present ก็สำคัญเป็นขั้นสอนของครู การสอนของครูเนี่ยควรที่จะใช้สื่อการสอน สื่อพื้นฐานแต่ว่า นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสื่อบัตรคำ บัตรภาพ นักเรียนได้หยิบได้จับได้สัมผัสนะคะ ถ้าเป็นกิจกรรมกลุ่มเราก็ต้องสมมติว่าเราแบ่งนักเรียนเป็น5กลุ่ม ต้องมีบัตรคำบัตรภาพ6ชุด ชุดใหญ่ให้ครูใช้สอนในขั้น present เนี่ยค่ะ และอีก5ชุดต้องให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม ได้จับคู่บัตรคำได้ฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ เราต้องจัดเตรียมสื่อนวัตกรรมให้ครบ ให้มีความพร้อมก่อนที่จะสอนนะคะ ขั้น present เนี่ยเรา ให้นักเรียนดูภาพ ประกอบคำทีละคำนะคะแล้วก็สนทนานักเรียน สนทนากับนักเรียนเกี่ยวกับภาพนะคะ แล้วก็เชื่อมโยงเข้าสู่ชีวิตประจำวันฝึกอ่าน พร้อมกันทั้งชั้น อ่านเป็นกลุ่มจับคู่กันอ่านอ่านรายบุคคลตามลำดับสิ่งสำคัญคืออ่านแจกลูกสะกดคำตามครูนะคะสมมติ ว่าคำว่าเสียงนะคะเวลาแจกลูกก็สอเอียเสียเสียงงอเสียง รอเอียเลียเลียวอเลียวเลียวไม่โทเลี้ยวแจกลูกแบบนี้นะคะ ขอเอียเขียเขียดอเขียดบอเอียเบียเบียดอเบียด กอเอเกเกบอเก็บรอเอเล่เล่บอเล็บคือแจกแบบนี้ค่ะนักเรียนจะอ่านและเขียนได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ ก็ ให้นักเรียนอ่านตามทีละคำ สอนไปจนครบ10คำแล้วก็ขั้นต่อไปคือขั้น Learn Practice กิจกรรมกลุ่มให้นักเรียน การจัดกลุ่มเนี่ยครูจัดให้นักเรียนเลยนะแต่ละกลุ่มจะมีเด็กเก่งปานกลางอ่อนอยู่ด้วยกัน เพราะว่าจะให้เด็กได้ช่วยเหลือกันในกลุ่ม เด็กจะได้มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วก็จะเพื่อนช่วยเพื่อนนะคนเก่งช่วยเหลือคนอ่อนคนที่เรียนรู้ช้า เด็กที่เรียนรู้ช้าจะมีความสุขได้เรียนรู้กับเพื่อนได้เรียนร่วมกับเพื่อนนะคะ ก็ต้องให้ความรักความอบอุ่น ให้กับนักเรียนทุกคนโดยเสมอภาคนะคะ ให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันทำใบกิจกรรมด้วยนะคะแล้วก็ ขั้นที่ 4 ก็คือขั้น summary ขั้นสรุปความคิดรวบยอด ก็ให้นักเรียนออกไปนำเสนอผลงาน แต่ละกลุ่มกลุ่มที่ไม่ได้นำเสนอก็วิพากษ์เพื่อนวิพากษ์ ว่าเพื่อนออกไปนำเสนอเป็นอย่างไรนะคะ ชื่นชมเพื่อนค่ะให้ชื่นชมเพื่อน แล้วก็ให้ข้อเสนอแนะเล็กๆน้อยๆ ช่วงสุดท้ายของขั้นสรุปอาจจะให้นักเรียนเขียนตามคำบอก เพื่อประเมินดูว่าหลังจากที่นักเรียนอ่านได้แล้วนักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกได้ไหมนะคะ ประเมินการเขียนไปพร้อมเลยค่ะ ขั้นสุดท้ายขั้น apply ประยุกต์ใช้ความรู้อาจจะ ให้นักเรียนนำคำไปแต่งประโยคหรืออาจจะให้นักเรียนสร้างคำใหม่ขึ้นมา สมมติว่าชั่วโมงนี้เราสอนคำที่ผสมสระเอะ10 คำ นักเรียนคะนักเรียนลองสร้างคำที่ คำใหม่ขึ้นมาค่ะคำที่ผสมสระเอะนอกเหนือจากที่เราเรียนไปแล้วในชั่วโมงนี้ ถ้านักเรียนสามารถสร้างคำใหม่เข้าขึ้นมาได้แล้วก็วาดภาพประกอบได้นั่นคือการพัฒนาต่อยอดความรู้ จากที่นักเรียนได้เรียนมาในชั่วโมง นะเป็นนวัตกรรมของเขาเองก็จะสุดยอดเลยค่ะ ก็สอน5ขั้นตามขั้นตอนนี่ค่ะ เด็กจะอ่านออกเขียนได้นะคะ สิ่งสำคัญคือครูจะต้องดูแลเด็กให้ทั่วถึง แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรกับนักเรียน ใจดีใจเย็น อย่าดุนักเรียนนะคะถ้าดุเด็กจะกลัวเด็กไม่กล้าแสดงออก เราต้องรักเมตตาต่อเด็ก เด็กถนัดมือซ้ายก็ให้เขาเขียนมือซ้ายไปเลยอย่าไปบังคับให้เขาเขียนมือขวานะคะ เขาจะติดอ่างนะเด็กจะติดอ่าง ปล่อยให้เขาเขียนมือซ้ายไปเลยค่ะ ขอให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ นะคะ นี่ค่ะน้ำมัน เริ่มออกมาแล้วค่ะเพราะว่าน้ำแห้งแล้วค่ะนี่ค่ะน้ำแห้งน้ำมันก็จะออกมา น้ำมันก็เริ่มออกมาแล้วค่ะ เราก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนี่ค่ะช่วงนี้ระวังนะคะต้องคนตลอดนะคะเดี๋ยว แคบหมูจะระเบิดนะเราต้องเปิดอากาศช่องว่างให้อากาศเขาเข้าไป อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะก็ จะไม่ ระเบิดนะคะนี่ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงขั้นตอนที่สำคัญ เราก็คนไปเรื่อยๆก็เราไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเราคนไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ รับรองเลยไม่ น้ำมันไม่กระเด็นมาหาเราแน่นอน แต่ว่าเราต้องระมัดระวังเพราะช่วงนี้น้ำมันร้อนมาก นี่ค่ะน้ำมันร้อน นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณครูพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังนะคะเป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ ร้องเพลงจบน่าจะพอดีเลยค่ะ ครูพันธ์จะร้องเพลงตัวการันค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ การันไม่ทันทคาด เก่งกาจค่าเสียงอักษร เรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดกันสอนสนุกสนานเราใจจัดกันสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงสอนศิษย์เรือพันมัธยัสถ์ซื่อสัตย์ชะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดีอัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญ รถยนต์นั้นละมีต่อการัน ไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์บาทบงประสงค์สุขสันต์ เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมีพอการันตั้งใจอ่านเขียนทุกวัน ปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลัน เรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดีคิดคิดดูให้ดีจำจำไว้ให้ดี การันไม่ทันทคาดเก่งกาจค่าเสียงอักษร เรียงร้อยมาเป็นคำกลอนจัดกันสอนสนุกสนานเราใจจัดกันสอนสนุกสนานเราใจ สร้างสรรค์ประพันธ์เป็นเพลง บรรเลงสอนศิษย์เร็วพัน มัธยัสถ์ซื่อสัตย์จะกันให้เด็กนั้นจำกันให้ดี อัศจรรย์อัศจรรย์ตั้งครรภ์เผ่าพันธุ์พืชพันธุ์ไพรสัน ควรวิเคราะห์ในคำสำคัญ รถยนต์นั้นละมีต่อการันไตรรงค์ประสงค์ธุดงค์บาทบงประสงค์สุขสันต์ เวทมนต์ตรอการันดึกดำบรรละมีพอการัน ตั้งใจอ่านเขียนทุกวัน ปาฏิหาริย์เหตุการณ์ฉับพลัน เรียนรู้ในตัวการันชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรีชื่นชีวันสุขสันต์เปรมปรี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดีจบลงไปแล้วค่ะ การันหรือเราเรียกว่าไม้ทันตคาตนะคะทันทคาต มาจากคำว่าพิฆาตพิฆาตแปลว่าฆ่าคำใดที่มีตัวการันตัวการันจะฆ่าเสียงพยัญชนะ นะคะ พยัญชนะ ที่เป็นตัวการันนะคะ บางคำก็ฆ่าทั้งพยัญชนะฆ่าทั้งสระ อย่างเช่นคำว่าเผ่าพันธุ์นะคะ พอเผาเผาไม่เอกเผ่าพอผ้าผ้านอพันทอทงสระอุการัน คำว่าพันตัวเนี้ย ตัวการันจะฆ่าทั้งเสียงพยัญชนะคือเสียงทอทง แล้วก็ฆ่าทั้งเสียงสระอุด้วยนะคะ ฆ่าทั้งพยัญชนะฆ่าทั้งเสียงพยัญชนะฆ่าทั้งเสียงสระ คำพันธ์เรียงร้อยคำที่มีตัวการันทั้งหมด28คำนะคะมาแต่งเป็นเพลง มาประพันธ์เป็นเพลงสำหรับนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ เวลาเราสอน คำที่มีตัวการันเราควรที่จะมีบัตรคำศัพท์ควบคู่กับบัตรคำอ่านด้วยนะคะนักเรียนจะได้อ่านและเขียนคำที่มีตัวการันได้ถูกต้องได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะเสร็จแล้วค่ะพอแล้วค่ะ FC ค่ะปิดไฟเลยค่ะปึ๊บปึ๊บ ปิดไฟเลยค่ะเทเลยค่ะนี่ค่ะเท กุมพันจะแช่ในน้ำมันไว้ประมาณ10นาทีนะคะแล้วเราก็มาดู การทอดรอบที่2กันนะคะ นี่ค่ะ แช่ไว้ประมาณ10นาทีค่ะ FC ค่ะ มาดูการทอดรอบ2ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ การทอดแคบหมูรอบ2ค่ะ FC ค่ะ กำลังพองเลยค่ะนี่ค่ะ ฟูฟ่องเลยค่ะ สวยงามค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดๆเลยค่ะ ว้าว ชิ้นใหญ่นะคะชิ้นใหญ่ต้องทอด ให้กรอบๆฟูๆค่ะเพราะว่าชิ้นใหญ่มาก นี่ค่ะ ชิ้นใหญ่แล้วก็สวยงามค่ะ พอแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ FC ค่ะสวยงามเลยค่ะนี่ค่ะชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะดูค่ะ ดูชิ้นหมูแคบหมูคมพันค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ กรอบมากเลยค่ะ เคี้ยวให้ FC ฟังค่ะ สุดๆเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ